มาตามติดกันต่อกับภารกิจของคณะกรรมาธิการสามัญประจำวุฒิสภากันค่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ คณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์วุฒิสภาจัดสัมมนาเรื่อง การบริหารจัดการและยกระดับมาตรฐานทุเรียนไทย เพื่อการส่งออกอย่างยั่งยืน คณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์วุฒิสภาจัดสัมมนาเรื่อง การบริหารจัดการและยกระดับมาตรฐานทุเรียนไทย เพื่อการส่งออกอย่างยั่งยืน โดยมีพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์ รองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งเป็นผู้กล่าวเปิดการสัมมนา และมีนายธวัชสุระบาล ประธานคณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์วุฒิสภากล่าวรายงาน ซึ่งการสัมมนาครั้งนี้มีสมาชิกวุฒิสภา กรรมาธิการ หน่วยงานด้านการเกษตร และเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนจำนวน สาม จังหวัด ได้แก่จังหวัดชุมพร จังหวัดสุราษฎร์ธานี และจังหวัดระนอง ตลอดจนผู้ประกอบการด้านทุเรียนเข้าร่วมการสัมมนา โดยมีการรับฟังข้อมูลทางวิชาการ การอภิปรายและมีข้อคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียน ณ บ้านกลางสวนรีสอร์ท อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพรพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์ รองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งกล่าวว่า ทุเรียนนับเป็นผลไม้ที่มีเอกลักษณ์ และสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยมาอย่างยาวนาน โดยได้รับสมญานามว่าราชาแห่งผลไม้ไทย ตลอดจนเป็นสินค้าที่มีศักยภาพทางเศรษฐกิจสูง สร้างรายได้จำนวนมหาศาลให้กับเกษตรกร และประเทศชาติ การส่งออกทุเรียนไทยในปัจจุบันได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในตลาดต่างประเทศที่มีความต้องการสูง อย่างไรก็ตาม การรักษามาตรฐานคุณภาพ ความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือ ถือเป็นสิ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะมาตรการทางการค้าระหว่างประเทศมีความเข้มงวดและซับซ้อนมากขึ้นทุกปี ดังนั้นการรักษามาตรฐานคุณภาพ ความปลอดภัยทางอาหาร และความน่าเชื่อถือของสินค้าจึงเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้ทุเรียนไทยสามารถยืนหยัดอยู่ในเวทีโลกได้อย่างมั่นคง สำหรับกิจกรรมช่วงเช้าได้มีการบรรยายหัวข้อเรื่อง มาตรฐานการส่งออกทุเรียนไทยเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน โดยนายพีรพงษ์แสงวนางกูล อาจารย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และหัวข้อเรื่อง แนวทางการส่งเสริมและพัฒนาเพื่อเพิ่มขีดความสามารถผลผลิตของทุเรียนไทยโดยนายครองศักดิ์สงรักษา รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร ซึ่งได้กล่าวถึงทิศทางการดำเนินงานของภาครัฐ ในการสนับสนุนเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียน ทางด้านการพัฒนาความรู้และทักษะการเพาะปลูกตามหลักวิชาการ การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมการเกษตร เพื่อยกระดับคุณภาพและปริมาณผลผลิต การสร้างระบบตลาดที่โปร่งใสและเป็นธรรมรวมทั้งการเพิ่มมูลค่าให้กับทุเรียนไทย ผ่านการแปรรูปและการสร้างแบรนด์ เพื่อรองรับความต้องการของตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้การยกระดับมาตรฐานการส่งออกยังครอบคลุมถึงการกำหนดมาตรฐานการผลิต การคัดเลือกสายพันธุ์ การดูแลคุณภาพตั้งแต่ต้นทางจนถึงขั้นตอนการส่งออก ตลอดจนการสร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้บริโภคในตลาดต่างประเทศ เพื่อให้ทุเรียนไทยสามารถแข่งขันได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนในเวทีการค้าโลกสำหรับกิจกรรมช่วงบ่ายได้มีการจัดเวทีเสวนาหัวข้อ เรื่องการพัฒนาผลผลิตสู่การส่งออกอย่างยั่งยืน โดยมีผู้ร่วมบรรยายได้แก่ นายพีรพงษ์ แสงวนางกูล อาจารย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นายสมพร ปัจฉิมเพชร อดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร และนายชลธี นุ่มหนู นักพัฒนาทุเรียนส่งออกจีน โดยนายสมชายชาญณรงค์กุล อดีตสมาชิกวุฒิสภา เป็นผู้ดำเนินรายการ การสัมมนาในครั้งนี้มีเป้าหมายสำคัญในการเปิดโอกาส ให้ทุกภาคส่วน ทั้งเกษตรกร ผู้ประกอบการ ผู้ส่งออก นักวิชาการ ตลอดจนหน่วยงานภาครัฐ และเอกชน ได้มาร่วมกันแลกเปลี่ยนความรู้ ประสบการณ์ และแนวทางการพัฒนา มาปรับในการยกระดับมาตรฐานการบริหารจัดการ และยกระดับมาตรฐานทุเรียนไทย เพื่อการส่งออกอย่างยั่งยืน ตั้งแต่ขั้นตอนการเพาะปลูก การเก็บเกี่ยว การบรรจุภัณฑ์ การขนส่ง ตลอดจนการแปรรูปและการตลาด รวมทั้งการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อให้กระบวนการผลิตทุเรียนไทยมีคุณภาพ เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับอุตสาหกรรมทุเรียนไทย ตามมาตรฐานที่ตลาดโลกต้องการ ทั้งนี้ผลที่ได้จากการสัมมนาจะเกิดประโยชน์อย่างยิ่ง ต่อวงการทุเรียนและภาคการเกษตรของประเทศไทย ตลอดจนเสริมสร้างการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศชาติให้เติบโตมากยิ่งขึ้น อันจะนำไปสู่การสร้างรายได้ที่มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน และนำพาทุเรียนไทยก้าวสู่การเป็นสินค้าส่งออกที่ยั่งยืนและส่งคุณค่าในตลาดโลกต่อไป
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ YouTube ช่อง Senate Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโออื่นที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ